เดี๋ยวเราจะมาดูรถซูซูกินะครับอัตราเร่งครับ0ถึง100นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ อัตราเร่งของเจ้า Suzuki Ciaz 0ถึง100นะครับ ก็อัตราเร่งค่อนข้างโอเคครับตอนนี้เราไม่ได้เหยียบแบบ เมื่อกี้เราเหยียบแบบไม่ได้แบบว่า เหยียบถึง คันเร่งจมนะครับ เราไม่ได้เหยียบแบบว่าสุดคันเร่งก็คือสุดพื้นนะครับ เราก็อาจจะพูดไม่ถูก เราก็ เร่งแบบเต็มที่ครับ ไม่ได้เร่งแบบว่าสุดมาก เราก็เร่งแบบว่าพอประมาณ0ถึง100เราก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ รถ Suzuki Ciaz ค่อนข้างจะออกตัว ก็มีอาการ หน่วงๆนิดนึงนะครับ ก็หน่วงนิดนึงออกตัวค่อนข้างจะหน่วงนิดนึงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ0ถึง100ค่อนข้างจะ ทำได้ดีครับ ก็ รถ Suzuki Ciaz เครื่อง 1,200 นะครับ Eco Car 1,200 ก็เรายังไม่เคยขับแบบนี้นะครับ นี่เรามาสาธิตออกรถออกตัวให้ดีว่าSuzuki Ciaz ที่เราใช้มาประมาณ 8 ปี เลขไมล์180,000ครับ ยังอัตราเร่งยังดีไหมนี่0ถึง100แล้วก็ ทำได้ดีค่อนข้างจะดีครับ แต่เราไม่ได้ ทดสอบที่เราทดสอบแค่ครั้งเดียวนะครับ เราไม่ได้ทดสอบอีก เราทดสอบครั้งเดียว ถ้าเราเหยียบแบบว่าสุดคันเร่งเลยก็คือเหยียบจมคันเร่งครับ อาจจะออกตัวดีกว่านี้หรืออาจจะออกตัวไม่ดีก็ไม่อันนี้ก็ไม่ทราบครับ นี่ผมก็เหยียบแบบ พอประมาณนะครับ ไม่ได้แบบว่าถึงแบบ กระทืบแบบจึ้งถึง คัน จำคันเร่งครับ อันนั้นถ้าเราเหยียบสุดพื้นนะครับ มันจะทำให้รถตื้อตื้อมากๆ มันจะวิ่งไม่ออกเราก็ต้องเหยียบพอประมาณรถมันถึงจะวิ่ง ออกตัวได้ดี ก็0ถึง100นี่ได้กี่นาทีผมไม่รู้ครับ ผมไม่ได้วัด เพราะว่าเรา ไม่มีคน จับนาฬิกาให้ครับว่า0ถึง100ได้กี่วิ10วิ12วิ โอเคนะครับ